สวัสดีครับ ถ้าคุณได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook แบบนี้ต้องทำอย่างไร วันนี้นะครับพีทได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook เขาบอกว่าสองในโพสต์ของคุณขัดมาตรฐานของเราเกี่ยวกับสแปม เขาก็บอกอีกว่าหากคุณคิดว่าเราตัดสินผิดพลาด คุณสามารถคัดค้านคำตัดสินได้ ต้องมาดูก่อนว่าโพสต์ที่เราถูกรายงานจาก Facebook คือโพสต์อะไร ถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริง เราสามารถคัดค้านคำตัดสินได้ เพื่อให้ Facebook รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยที่ Facebook รายงานมาเนี่ยไม่ใช่ผิดจริงๆนะ เขาจะได้ไม่ต้องรายงานเราบ่อยๆครับ เราก็กดเข้าไปตรวจสอบโพสต์ครับ อ่าเขาบอกว่าโพสต์ของคุณขัดมาตรฐานชุมชนของเราเกี่ยวกับสแปมนะครับ เลื่อนขึ้นเลยนี่ครับ เนี่ยผมนะครับ แค่โพสต์ครับว่าทำไมต้องให้ลูกค้าทักข้อความก่อนสั่งซื้อพิมพ์สนใจใต้โพสต์นะครับ ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ Facebook อ่ะจะชอบรายงาน short post แบบนี้แบบเราอะครับโพสต์ในเพจอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็น short post สั้นๆเงี้ยชอบคิดว่าเป็นสแปมครับ สามารถแก้ไขได้ดังนี้ครับ กดดำเนินการต่อครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ตรงนี้อยากให้อ่านนิดหนึ่งครับ มาตรฐานของเราเกี่ยวกับสแปมนะครับเขาบอกว่าเราไม่อนุญาตให้ผู้ใช้เพิ่มจำนวนการกดถูกใจ การติดตาม การแชร์ หรือการรับชมวิดีโอ ด้วยวิธีชวนให้ผู้อื่นเข้าใจผิด เราให้คำจำกัดคำว่าสแปมไว้ว่าเป็นสิ่งที่มีลักษณะต่อไปนี้ การแสดงความคิดเห็นเดียวกันซ้ำๆ ยอดการกดถูกใจ การติดตาม การแชร์ หรือยอดการรับชมวิดีโอเป็นยอดปลอม ร่วมการร่วมมือกันกดถูกใจหรือแชร์ เพื่อชักจูงให้ผู้อื่นเข้าใจผิดเกี่ยวกับความนิยมของบางสิ่งบางอย่าง ในโพสต์นี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครติดตามเพจพีที่ปรึกษาการตลาดเนี่ย ที่จะบอกว่าถ้าเกิดให้ใครอยากดูเรื่องราวนี้ต่อจะให้พิมพ์สนใจใต้โพสต์ตลอดนะครับ พีทอาจจะต้องไปแก้โพสต์ในครั้งหน้า จากพิมพ์สนใจอาจจะเป็นต้องเป็นทำอย่างอื่นแทนนะครับ เพื่อให้ Facebook ไม่มองว่าเราชวนคนเข้ามาแสดงความเห็นซ้ำๆ แต่พีทเคยเจอแบบนี้แล้วครับ เราสามารถกดคัดค้านคำตัดสินได้นะครับ กดดำเนินการต่อ กดว่าไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินครับ และกดดำเนินการต่อ แล้วก็กดปิดครับ ทำทั้งสองโพสต์ครับ ทำเหมือนกันนะครับ ดำเนินการต่อ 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 นะครับ คุณไม่เห็นด้วยคำตัดสินครับ แล้วก็กดปิด ถ้าวันนี้คุณโดนโพสต์แบบนี้นะครับ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำผิดมาตรฐานชุมชน Facebook เกี่ยวกับสแปมหรือสิ่งที่เขาแจ้ง คุณสามารถคัดค้านคำตัดสินได้ หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง The Peat Brand เทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ Facebook คำเตือนต่างๆเกี่ยวกับ Facebook ที่คุณไม่รู้ และไม่รู้ว่าต้องแก้ไขยังไง จะรวมไว้ที่ช่องนี้ และสำหรับใครที่เฟซมีปัญหาเฟซเข้าไม่ได้ เฟซโดนแฮ็ก เฟซติดรหัสสองชั้น เฟซโดนล็อก เพจโดนแฮ็ก เข้าไปจัดการเพจไม่ได้ สามารถติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี at The Peat Brand อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับ เดี๋ยวหาไลน์ไม่เจอนะครับ วันนี้พี่ขอลาไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่เล่น Facebook ทุกคน สวัสดีครับ